เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย วันนี้ฉันต้องไปซื้อชุดนักเรียนนี่นา ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า โอ้โห น้ำเย็นจัง ฉันต้องรีบอาบแล้ว ฟอกสบู่ด้วย ถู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  เสร็จแล้วก็เช็ดตัวให้แห้ง เอ๊ะ ฉันลืมแปรงฟันเลย แปรงฟันก่อน แล้วก็หวีผมนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปหาอะไรกินข้างล่างกัน ฉันจะกินอะไรดีนะ อันนี้ละกัน ทาร์ตสตรอเบอรี่ กับนมสตรอเบอรี่ อันที่จริงฉันเองยังทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ฉันจะกินง่ายๆไปก่อนละกัน อร่อยจังเลย สวัสดีค่ะพี่สาว หนูมาซื้อชุดนักเรียน ร้านนี้มีขายใช่ไหมคะ
มีจ้า มีให้เลือกเยอะแยะเลย อยู่ทางด้านใน เดินตามพี่มาสิ ทางนี้เลย
โอ้โห เยอะจัง หนูเลือกไม่ถูกเลย
งั้นลองเป็นตัวนี้ไหม ลองใส่ดูก่อน
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้ค่ะ
ไม่แน่นไปไม่หลวมไปใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ หนูคิดว่าหนูใส่ได้พอดี งั้นหนูเอาตัวนี้ละค่ะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะ หนูไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลือกดูได้ตามสบายเลยนะครับ
เฮ้ย หมวกร้านนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ใบนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย นี่ก็สวย ฉันจะลองทุกใบเลย ฉันชอบใบสีม่วงนี้จัง แต่เอ๊ะ หมวกใบเก่าของฉันก็สีม่วงนี่ ดูแบบอื่นก่อนละกัน เอ๊ะ ใบนี้อย่างเท่อะ เฮ้ย สีนี้ก็สวย ใบนี้ลายเดียวกับรองเท้าฉันเลย ใส่คู่กันก็สวยนะ แต่ฉันว่าฉันเลือกได้แล้วแหละ มีหนึ่งใบที่ฉันชอบมากที่สุด นี่ไงฉันชอบใบนี้ สีม่วง ฉันว่าฉันเอาใบนี้แหละ คิดเงินให้หน่อยค่ะ หนูเอาใบนี้
ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า ร้านพิซซ่าจ้า รับอะไรดีจ้า สวัสดีค่ะ งั้นหนูขอเป็นเซตที่3ค่ะ พิซซ่าฮาวายเอียน ไก่ทอดแล้วก็น้ำแดงค่ะ ได้แล้วจ้า โอ้โห ได้อาหารเร็วจัง กำลังหิวพอดีเลย พิซซ่าน่ากินมากๆเลยค่ะ พี่สาวคะ หนูขอฝากของไว้ตรงนี้หน่อยนะคะ ได้เลยจ้า ไม่มีปัญหา ขอบคุณค่ะ ได้พิซซ่ามาแล้ว กลิ่นมันหอมมากๆเลย ฉันนั่งตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน เฮ้ย ชื่นใจจัง เฮ้ย อร่อย นานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันไม่ได้กินพิซซ่า รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมเลย <laughs> เอ้ย อิ่มมากๆเลย กินเสร็จแล้วก็ต้องเอาถาดมาทิ้งด้วย ไปแล้วนะคะพี่สาว พิซซ่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ลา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 ถึงบ้านสักที เหนื่อยชะมัดเลย ฉันว่าฉันโทรหาแม่ดีกว่า แต่ ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่จะว่างหรือยัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะแม่
หนูไอริน เป็นยังไงบ้างลูก
หนูสบายดีค่ะ วันนี้หนูไปซื้อชุดนักเรียนมาแล้วด้วย
จ้าลูก มีอะไรขาดเหลือตรงไหนก็บอกแม่นะ
ค่ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ หนูดูแลตัวเองได้สบายมาก แม่ก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ
พ่อกับแม่รักลูกนะ หนูไอริน ตั้งใจเรียนนะลูก
หนูก็รักพ่อกับแม่เหมือนกันนะคะ ได้คุยกับแม่แล้วสบายใจจัง เอาของไปเก็บบนห้องดีกว่า เอาชุดนักเรียนเก็บเข้าตู้ ตู้เสื้อผ้าของฉันโล่งมาก และฉันก็เอาถุงไว้ในตู้แหละ ฉันตื่นเต้นจังเลย พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ฉันจะได้เจอเพื่อนใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเป็นแบบไหน ฉันต้องนอนแล้วล่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกด้วย กู๊ดไนท์นะทุกคน